สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Angle จากโรงเรียนยางตลาดวิทยาคารค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใจเดียวกันแดนซ์รบกวนด้วยพลังเพลงฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างในอาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์ปวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิ่งบายบายเรื่องสิวลบจริงๆ One two three one one hey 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 one one hey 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 one one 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 hey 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 พอนเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที ใจเดียวกันแดนซ์รบกวนด้วยพลังเพลงฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างในอาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์ปวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิ่งบายบายเรื่องสิวลบจริงๆ Two one two three one one hey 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 one one hey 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 one one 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 hey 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 พอนเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที